สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับและกับพี่ๆเพื่อนๆ FC ในช่องทาง YouTube นะครับผมกลับมาพบกับบ่าวหลองคือเก่านะครับในคลิปที่2นะครับผมกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมน้องว่าประจำวันที่ 18 เดือน 7 นะครับ 2565 นะครับผมคลิปนี้ก็มัดรวมซีนอยนะครับผมมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติและกับ VIP นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับแนวทางของวันที่ 17เมื่อวานนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมเนาะนะครับ วันที่ 17 นะครับผมให้เด่น 4 เด่น 9 วิ่งรุดที่ 9 ไปนะครับพี่ๆถามว่าตัวเด่นนี้มานะครับมาแต่น้อยแรกเลยนะครับมาแล้วก็เงียบนะครับมาแต่น้อยแรกแล้วก็เงียบเลยนะครับ ผมให้เด่น 9 เนาะเด่น 9 เด่น 4 นะครับน้อยแรกกับ 809 กับ 92 นะครับผมเนาะถ้าใครไพ่เอาวิ่งไอ้เก้าไปวิ่งรูดนี่ครับพี่ๆเข้าเต็มๆเลยนะครับเนี่ยเข้าทั้ง 92 ทั้ง 09 นะครับแต่ว่าจับคู่ผมบ่ได้จับให้นะครับ จับคู่บ่ได้จับให้นะครับผมเน้นไปที่ 93 กับ 97 เนาะ นี่เพิ่นออก 92 กับ 09 นะครับผมผิดแต้มเดียวนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ 672 กับ 26 นะครับอันนี้ รอบพิเศษบ่มีนะครับพี่ๆนะครับอันนี้ก็ผิดตัวเดียวเนาะ นะครับ3ตัวนะครับอันนี้697อันนี้672เนาะกับผิดตัวเดียวนะครับ รอบพิเศษนี่หลุดไปนะครับพี่ๆส่วนรอบปกตินะครับผมปกตินี่327กับ57นะครับ3 5 3 2 7กับ57อันนี้ก็ หลุดไปนะครับพี่ๆหลุดไปแล้วนะครับโปมานะครับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายโปมานะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับผม134กับ00นะครับผมก็มาเข้าตัวกลับนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ43 34นะครับสำหรับจับพี่ผมจับคู่ให้นะครับ นะครับเนาะตัวเด่น มาแค่น้อยแรกนะครับน้อยเฉพาะกิจ นะครับส่วนจับคู่มาในโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานโอ้เกือบหลุดนะครับพี่เนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับสำหรับแนวทางนะครับผม ก็มา2งวดติดเนาะเมื่อวันก่อนเมื่อวันที่16นะครับก็มาปังๆเน้นๆเนาะมาทั้ง98ทั้ง48นะครับเมื่อนี้นะครับเมื่อนี้เกือบหลุดนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆวันที่18นะครับก่อนจะไปรับชมรับเบิ่งกันนะครับบ่ลองก็มีคำเตือนที่เก่านะครับกับแนวทางทุกตัวนะครับก็ได้มาจากสูตรคำนวณนะครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆเนาะนะครับมักค่อยตามนะครับบ่มักสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับบ่ว่ากันนะครับ สำหรับแนวทางนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อนี้ ผมที่ให้ไปนะครับ ก็จะมีตัวเด่นนะครับผม ผมให้เด่นไปที่7นะครับแล้วก็2นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ สายวิ่งสายรูดเนาะผู้ใดมักวิ่งรูดนะครับ ผมให้ไปที่2นะครับไปพี่ให้ไปที่2นะครับ เน้นนะครับเน้นไปในรอบพิเศษคือเก่านะครับ รอบพิเศษเนาะลองนะครับลอง VIP นะครับผม นะครับ เน้นในรอบพิเศษแล้วก็ลอง VIP นะครับผมก็ ผมก็แนะนำนะครับพี่ถ้าเกิดนอยแรกนะครับที่ผมเน้นให้มาแล้วนะครับนอยต่อไปนะครับพี่ก็ลองพิจารณานะครับหรือว่าบ่ตามก็ได้นะครับเพราะว่า นอยแรกเขามีต้นทุนแล้วนะครับพี่แต่ว่านอยแรกบ่มานะครับก็ลองตามเบาๆเบิ่งก็ได้นะครับในรอบ VIP นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับตัวเด่น7นะครับพี่เด่น7เด่น7ที่ผมจะให้ไปเนาะก็จะมี71นะครับ72 74นะครับ79นะครับผมส่วนเด่น2นะครับเด่น2เป็นรุ่นที่2นะครับจับคู่ก็จะมี20นะครับ21นะครับ24นะครับผม แล้วก็29นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ผมจะเน้นให้4คู่เนาะ เน้นในรอบพิเศษนะครับ ตัวที่ผมมักนะครับพี่ๆนะครับเด่นที่สุดในสูตรคำนวณนะครับก็จะมี72นะครับ74นะครับผม20นะครับ21นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆส่วน3ตัวนะครับเลข3ตัว3ตัวผมให้ไปที่เลข2นะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข2นะครับผม ก็จะเป็นนะครับ279นะครับ220นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับผมเนาะก่อนออกไปนะครับถ้ามีเวลาก็อย่าลืมนะครับรับชมโฆษณานะครับหรือว่า กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามา เว้ากันคุยกันได้นะครับพี่ๆมานะครับผมเนาะบ่ลองกับ บ่โหดนะครับบ่ใจร้ายนะครับกับพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะกับผิดพลาดประการใดนะครับกับที่ชมมาได้นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทาง แนวทางเลขธูปนะครับวันนี้บ่หลองบ่ได้จุดนะครับบ่หลองจะลงเป็นแนวทางลูกปิงปองนะครับไอ้ไข่นะครับพอดีบ่หลองไปเฮ็ดบุญนะครับเฮ็ดบุญ อยู่วัดนะครับแล้วก็ถวายเทียนเข้าพรรษาเนาะนะครับก็พอดีมีโอกาสได้ กราบไหว้ขอพรนะครับไอ้ไข่นะครับก็แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวบ่หลองจะลงให้รับชมนะครับเนาะหลังต่อจากคลิปนี้นะครับพี่ๆเนาะนะครับก็ฝากเข้าไปรับชมนะครับว่ามีตัวเลขมักหรือเปล่านะครับพี่ๆหรือว่าจะไปลองเสี่ยงโชคในแนวทางหวยฮานอยก็ได้นะครับเพราะว่า ส่วนมากนะครับบางทีเพิ่นก็จะไปออกแนวทางหวยฮานอยนะครับแนวทางเลขธูปที่บ่ลองจุดแต่ว่าวันนี้บ่ลองบ่ได้จุดนะครับก็จะขอเป็นจับปิงปองเนาะปิงปองไอ้ไข่นะครับผม ก็สำหรับนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ